ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัส PB ครับ เข้าได้นะครับ 100%เลยครับ ไม่มีคำไหนว่าเข้าไม่ได้ ไม่โดนแบนนะผม นี่คือเรื่องจริงครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์นั้นมาชมคลิปนี้กันเลยครับ ครับ รหัสด้านบน ก็เป็น รอสักครู่ครับ NATDAMAI 2022
ถ้าคนออกกำลังกายอยู่แล้วแบบ
นี่นะครับ
เล่นกีฬาอยู่แล้วน่าจะดี
ส่วนรหัสด้านล่างให้เดี๋ยวครับ วันหนึ่งครับ ส่วนรหัสด้านล่าง NATDAMAI 20 เรียบร้อยนะครับรหัสผม ที่เขาได้รับเซ็นนะครับเชื่อดูครับ ครับผมจะคัดลอกไปนะครับ ดูนะครับ
ปวดหัวเหรอตอน
นะครับ ให้เข้ากับลีน่านะครับ นะครับดูครับ ปึ๊บ ดูด้านล่างนะครับ
นี่ไงสัตว์ดาวมาดีกว่า
ครับดูนะครับ
สัตว์ดาวคนนั้นปะ
นี่ครับ กด
ผมยาวๆเขาเป็นอะไร
จุด จำรหัสผ่านนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ดูเอานะครับ
เขาเป็นอะไร
นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้าได้ 100% วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ จากผมคริสเตียโน ronaldo